ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ได้จุดธูปครับกับปู่ กับปู่มาลานจอดรถเนาะครับเนาะจุดธูปเสี่ยงโลกเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภจุดธูปนำปู่ครับตั้งแต่เอารถมาจอดในลานจอดรถนี้ก็บ่ได้ มาไหว้เพิ่นจักเทื่อมื้อนี้วันที่หนึ่งมิถุนายน หกสี่ครับก็เลยมาจุดธูปบอก ขอตัวเลขนำเพิ่นครับไปเบิ่งครับศาลปู่ ตา ศาลปู่ตาเนาะครับเนาะว่าสิได้เลขตัวใด มาดูด้วยกัน นี่ครับศาลปู่ตา สาธุเด้อปู่ตาเอ้ยขอให้มีโชคมีลาภครับ อ่า เลขตัวที่หนึ่งออกมาแล้วครับคือเลข เลขแปดครับ เลขแปดเนาะเลขตัวนี้ออกมาแล้วเลขแปดครับ รอเลขตัวที่สองนะครับเนาะ รอเลขตัวที่สอง สีแดดแดดแน่เนาะครับเนาะนี่แดดแดดนี่ศาลตายายเก่าครับคุณ บ่มี แนวไหวในหยังครับ ตัวที่สองก็เริ่มโผล่ออกมาแล้วครับตัวที่สองก็เริ่มโผล่ออกมาแล้ว น่าสิเป็นเลขหนึ่งครับ รอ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 จนกว่า ครับลานจอดรถนะครับเนาะ ลานจอดรถ นี่ครับ โอ้ ศาลปู่ตาครับเดี๋ยวรอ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 ตัวเลขอีกครับผม เป็นเลขสองหรือเลขสามวะ แปดหนึ่งสามเด้อพี่น้องเอ้ย แปดหนึ่งสาม ชัดเจนนะครับผม หมดแล้วครับถูกหมดแล้ว แปดหนึ่งสามเด้อครับเป็นแค่แนวทางเด้อครับเด้อขอบารมีองค์ปู่องค์ย่าดลบันดาลให้ถูกดอกนี้ออกเด้อ หวยนะครับ มันหมานเด้อปู่เด้อแปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสาม ชัดๆครับแปดหนึ่งสาม เห็นชัดๆครับ แปดหนึ่งสามแค่แนวทางเนาะเอาไปเสี่ยงโชคได้เด้อครับผมพี่น้อง ปู่ย่าตายายกับดลบันดาลให้ถูกดอกนี้มีโชคมีลาภเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ